กลับไปเถอะ ทักทายกันก่อนค่อยกลับเด้อ <laughs> มาจากบ้านไหนค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว อ้าว เสียงอะไร โอ้ โอ้
ผมเป็นไรสดนะเพื่อน
เสียง จ้า สิกลับแล้วบ่ค่ะ
ครับเตรียมกระเป๋าเตรียมยังเลย
เมื่อยขอนั่งซะก่อน
เราอุดรพุ่นละค่ะ
มาจากอำเภอเพ็ญเด้
ครับ
อำเภอเพ็ญกับบ่ไกลก็ว่าสิไปอำเภอเพ็ญอยู่ที่มื้ออื่น ว่าสิไปอยู่คนหลายว่าท่านได้เข้าศาลาสิมาอ่านรายชื่อคนที่บริจาคก่อนค่ะ
โอ้
เข้าไปคนหลายบ่ค่ะแน่นแม่นบ่
ลายครับเตรียม
เพิ่นขอเข้ามากรรมแล้วบ่
พอแล้ว
ขอเร็วๆมาบ่ทันเนาะ มาไม่ทัน คนหลายคนเมียแต่เช้าคนก็หลายแม่นบ่
เฮ็ดทีเดียวจะได้มือ ขอเข้ามา
เพิ่นเฮ็ดทีเดียวเพิ่นก็สิเฮ็ดสองสุดล่ะคันคนมาหลายน่ะ เพิ่นก็ร่วมๆกันคันมาอีกเพิ่นก็สิอาจสิเฮ็ดอีก แต่ว่ารอบเช้าสิหลายมื้อนี้วันพระนำเลย เพิ่นก็เลย กลับเลยแม่นบ่ค่ะ
ค่ะกลับแล้ว
จ้าโชคดีค่ะโชคดีค่ะ จ้าจ้าวันที่16เนาะจังสิแน่นอนจะเบิ่งลายเส้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
คนทำงานท่านไหนบอก
เพิ่นก็เขียน42กับ94เด้ให้
ติดกับ
นั่นแหละ
สี่อันหนึ่ง
นั่นแหละกลับขึ้นไปเอา บอกว่าแล้ว ให้ติดตัวไปด้วย มาจั่งสิเนาะ ว่าตา Jedank เขาเจ้าก็ถามกระเป๋าหลายหลายค่ะท่านผู้ชม เขาเจ้าถามกระเป๋าหลายอยู่บ่ได้เอามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไสคะมาจากไหนคะ ไหนตัวใดตัวใด
เบิดทุกคน
มีตัวไหม
แดงแล้วก็แล้วดอกครับ
เนาะมีตัวเป็นตัวไหม
ตัวเห็นแต่เลข4ตรงนี้นะคะ
มันก็เรียกซีซีหยังบัดนี้
สี่หยังแล้วแต่โชคแต่หมัน
เอาของข่อยคือบ่ได้จังซั่น
คนละอันเนี่ยคนละอัน
มันว่าสัตว์จังเอานะ
ไปเบิ่งเด้อ
ถ้าตัวชัด
สัตว์จังเอา
วิจารณญาณเบิ่งเอา
ที่แน่ๆมีซี
สี่ที่แน่ๆคือตัวสี่
แน่ๆงวดนี้
9ตัวนี้ค่ะ
เก้า
อันนั้นบ่มี
941
มันเอาแต่หมองชัดๆ
941 แล้วจะแปลเอาโศกไปโศกมัน
นี่ครับบ่มีบ่มี
บ่มี
ของเจ้าบ่มี
มันเห็นกระเป๋าใหญ่กระเป๋างาม
เพิ่นให้บางคน
กระเป๋าใหญ่อ้อยร้อยล้าน
โศกมัน ใหญ่อ้อยร้อยล้านนี่เอารวบรวมเงินลูกถือมาเการถตู้
คนไหนตัวใดละเลข
นะ
รถตู้นี่คือสีมาใหม่
คนไหนตัวใดล่ะ
บ่ให้ครับวันนี้16ก่อน
เพิ่นเขียนให้ตามที่เห็นในคลิปล่ะค่ะ
แต่มันเขียนใส่กระเป๋า
42กับ94
แต่ว่า16คือมื้อเสาร์แน่นอนกว่าให้ตอนเสาร์
รถตู้คันนี้มาใหม่บ่ค่ะ
เราจะว่าแค่กระเป๋า
สวัสดีค่ะ
2กับ49
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มาจากไหนคะ จ้าสวัสดีค่ะ มาจากไสคะนี่
บ่ไก่ครับ
สีบุญเรื่อง อ๋อถวายเพลเพิ่นฉันเพลอยู่บ่
พระสัน
ปกติจะบ่ฉันเด้
บ่สันเด้ มันบ่สันเพชรเด้บัดปลาเด้
จ้า เพิ่นฉันเช้าในบาตรเที่ยเดียวค่ะ
เศร้าเดียว
แม่นบ่สันเพชรเด้
ใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อมันเป็นสำนักสงฆ์ต้องสันเขาคาบเดียว
วัดนั่นแหละแต่ว่าบ่สัน
จ้า เพิ่นฉันข้าวในบาตรคาบเดียว
ติดตามทางเฟซ
ขอบคุณค่ะ
ตอนขึ้นรถมากระเบื้องนั่นแหละ
จ้า สิกลับบ่ค่ะบัดนี้กลับบ่ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
แต่เบิ่งคลิปเอาวันที่16วันที่16ฝากช่องเดือนไอ้สกาวเดือน Channel ช่องใหม่เพิ่นสิโหลดลงช่องใหม่จังถ้าติดตามเอา สกาวเดือนมันนี่เดือนสกาวมัน เพิ่นสิบ่ทำงานช่องนั้นแล้ว เออ24บ่ รถคันนี้24เนาะ มาจากศรีบุญเรือง อ๋อศรีบุญเรืองทางชัยภูมิบ่ฮะ อ๋อทางหนองบัวลำภูเนาะ มันมาจากคลิปเห็นคลิปเดือนสกาวเห็นคลิปเจ๊แดง เดือนสกาวสกาวเดือนสกาวเดือนเนาะเอิ้นสกาวเดือน วุ่นวายอยู่ข้างในยังบ่ทันเข้าไป
มัน ห่อน
อ่ะได้เท่าใดลูก กำลังรวบรวมอยู่
5,400
5,400รวมได้เป็น5,400เขียน ได้ซื้อทรงปูเบิดเด้อค่ะเจ๊แดงบ่ได้ไว้ทักท้วงมาเจ๊แดงก็ไม่รู้หรอกอยู่กับปู่หมด ผิดตกก็ขออภัยโอนไปที่เบอร์บัญชีปู่ 4400770443 นายสาโรจน์ ชัยคีรีเด้อค่ะ ถือบัญชีร่วมกัน3คนเนาะ ส่งไปที่เบอร์บัญชีปู่เลยค่ะจะไม่ได้ผิดพลาดเนาะ เจ๊แดงอาจจะผิดพลาดได้ เงินสิอยู่ในกระเป๋าเจ๊แดงเนี่ยแต่ว่าเจ๊แดงก็ทำบุญคือเก่านั่นล่ะ คันผิดพลาดตรงนั้นก็ถือว่าทำบุญร่วมกับเจ๊แดง โอ้ยเบิ่งคนก่อนอย่าบังลูกให้เขาเจ้าเบิ่งคนกัน ว่าหลายปานใด มาอีกบ่นี่ มาอีกค่ะท่านผู้ชม241ทะเบียน241โอ้ยวัดแตก วัดแตก ว่าสิไปส่งของอุดรปู่เลยเอิ้นมาว่าสิพาทำขอขมากรรมคนละมาหลาย ก็เลย ได้เข้ามานี่ก่อนยังสิไปส่งของอุดรค่ะ ส่งของทุกวันนะคะรอหน่อยค่ะ คนที่ส่งของวันที่2น่ะ เราก็จัดส่งวันที่4หรือที่5นะคะท่านผู้ชม รอ คนสั่งหลายแล้วเทิงแยกบัญชีมาสำนักสงฆ์แยกบัญชีคนที่กินท่าน แยกบัญชีส่งของ จดกันบ่หวาดบ่ไหวก็อาจจะมีผิดพลาด ในรอบวันที่2ที่3นะคะคนที่โอนเงินมาแต่ก็ส่วนหน่อยค่ะเราส่งของล็อตหนึ่ง200-300 200-300 งวดค่าส่งก็เทื่อละ9,000เทื่อละหมื่นเทื่อละ7,000เนาะค่ะ มันก็อาจจะผิดพลาดแล้วบางคนเขาส่งแล้วส่งแล้วค่ะท่านผู้ชมเราทวงที่ไปรษณีย์เขาก็มีคนเซ็นรับแต่ของคุณไม่ได้รับนี้เราไม่คืนให้นะเพราะมีคนเซ็นรับแล้วนะคะตรวจสอบคนในบ้านแล้วก็ตรวจสอบคนข้างบ้านด้วยว่าใครรับของคุณไปเนาะค่ะ เนาะ เราตรวจสอบไปที่ไปรษณีย์เขาก็บอกว่ามีคนเซ็นรับไปแล้วมีรายชื่อด้วยมีลายมือด้วยเนี่ย เนาะค่ะท่านผู้ชม เราก็ไม่อยากจะตามงานเท่าไหร่หรอกแต่เราจะจัดส่งให้เลยถ้าหลายวันน่ะคนเป็นพันๆคน2 วัน 2-3 วันพันคน เราก็ถ้ามันนานเราก็ส่งให้เลย เราไม่มีเวลาแม้จะไปอ่านรายชื่อเป็นยาวเป็นหางว่าว เยอะมากมันเยอะมาก ถ้าเกิน10 กว่าวันแล้วเราส่งให้ซ้ำใหม่หมดค่ะ สวัสดีค่ะมาจากไสค่ะ เอากลับไปบ้างนึงนะเอากลับมาสวัสดีกันอีก กลับมาสวัสดีกันอีก เจ๊แดงซื้อ64กับ56ไว้ก่อน
หกตีนบ่
เรียกน้ำจิ้มแต่ก็บ่แน่ฮอดมื้อมาสิอาจสิซื้อหลาย
ฝันดีบ่
ก็โอ้ยบ่มีเวลาฝัน <laughs> นอน6
ที่จะไปก็ไปสิ
ทุ่มตี 1ตี 2
อืม
ยากนำบัดนี้ล่ะ
อืม
ยากนำแพ็คของส่ง
ใส่อาชีพดีแล้ว เอาไปไว้
ใช้บารมีปู่ล่ะอุปถัมภ์ค้ำชู
อ่ะ
ใช่ตีมีเงินให้ไว้
บ่มีหมู่เจ้าก็บ่ฮู้จักมาเด้
จ้ะ วัดพึ่งคนคนพึ่งวัด
อืม
เนาะต่างคนต่างพึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ใส่ใส่ บ่มีแนวขายเด้อค่ะเพิ่นบ่มีบูชาอยู่ในวัดอะไรก็ไม่มีบูชาอยู่ที่วัด ซื้อกับเจ๊แดงอย่างเดียวกระเป๋าค่ะ วัตถุมงคลคัน
มีซุ่มวัด
ปู่มีแต่แจกค่ะขอวัตถุมงคลกับปู่ได้
เพิ่นบ่ขาย
นะคะ เพิ่นแจ
มันให้แล้วเด้
กสายสิญจน์แหน่แจกผ้าแจกนั่นแจกนี่เพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บูชา เอาเงินใส่ขันหาเพิ่นยามเฮามาทำพิธีอิหยังก็สร้างหรือมาไหว้เพิ่นใส่ขันหาถวายเพิ่นเพิ่นก็สิมีขวัญกำลังใจอันนั้นเล็กๆน้อยๆฝ้ายผูกแขนแหน่ พระแหน่ เดี๋ยวเข้าไป
ทำนี่มันก็มีทำนี่แหละ
จ้ะ
เบิ่งดวงนี่สิ
อุ้ยเลาหลายปานนี้เพิ่นบ่เบิ่งค่ะ ถ้าคนว่างๆมาจัก 2-3คนเพิ่นเบิ่งให้อยู่
มาเรื่อยๆ
แม่นอยู่เพิ่นเบิ่งก็แล้ว
ถ้าคนขนาดหลายปานนี้บ่เบิ่งเพิ่นบ่เบิ่ง
หลายปานนี้ เบิ่งก็แล้วบ่เป็นคือว่า
คือเพิ่นเฮ็ดให้แล้วแล้วเลย บ่ต้องอิหยังบ่คือเพิ่นพรมน้ำมนต์เพิ่นขอขมากรรมเพิ่นสวดให้แล้วก็คือแล้วถือว่าดีแล้วดีแล้ว
วัดศรีดารามอยู่หม้องใด
ถึง ศรีดารามออกไป ปากทางใหญ่นี่ก็เลี้ยวบ้านหนองเม็กเลี้ยวขวาบ้านหนองเม็กที่จะเข้าคำชะโนด ก็ห่างจากบ้านหนองเม็ก19 กิโล ก่อน บางยังบ่ถึงครึ่งคำชะโนดค่ะ
ไปพี่เลี้ยวขวาคือมาจากอุดรเลี้ยวขวา
เจ้าถ้าออกไปปากทางดำแม่นบ่ถ้าออกไปปากทางดำนี่ก็
เลี้ยวขวาขึ้นไปข้าง
เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ
ครับเลี้ยวขวาไปเรื่อย
ออกไปปากทางดำก็เลี้ยวขวาแล้วก็ฮอดบ้านหนองเม็กก็เลี้ยวขวา
โอ้เลี้ยว
ประมาณ19 กิโล บ้านคำสีดา บ้านคำสีดาอยู่ติดทางเลยค่ะอยู่หม่องทางโค้งสังเกตติดอนามัยคำสีดา นะคะเนาะขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อน คนยังเต็มค่ะท่านผู้ชม คนเต็มเลยมื้อนี้วันพระเนาะ วันพระที่13คนก็มุ่งหน้ามา
ยายเอาอีนางนี่ออกโทร
ดูนะ มาจากไสค่ะนี่
ทัศน์กับเจ้าเนี่ยนี่
ธาตุพนมจ้า
ธาตุพนมโอ้ยไกลปานใดก็มา
เหนียวอีน้อยๆนี่ออกโทรทัศน์เนี่ยเสียวไปเบิ่งอยู่เงื่อนนี่
มันผิดกฎ YouTube ค่ะ
ครับ
ออกมากไม่ได้แต่ถ้า คนอุ้มได้อยู่เขาคุ้มครองสิทธิ์เด็กค่ะ ทาง YouTube คุ้มครองเด็กและสัตว์ ค่ะท่านผู้ชม ครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาจากไสคะ
อุดรค่ะ
จากอุดรใกล้ๆนี่เนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆจะพากันกลับแล้วบ่ค่ะ มื้อเช้าก็สิแน่นเนาะ
พอดีแหละ
สายแล้วสวัสดีค่ะ
ดีค่ะป้านมาผู้ดีแท้
มาจากไสคือผู้ดี
ตัวจริงมาจากขอนแก่นจ้ะ
ค่ะ มื้อนี้แต่งตัวบ่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ
ติดตามจากขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
ที่เบิ่งหลวงน้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่เบิ่ง
บ่เบิ่งคนหลายค่ะคนหลาย
นี่ล่ะเจ้าของเฟซที่ข่อยติดตาม
ค่ะ J Dang คนเดิมค่ะ
จ้ะได้มาน้ำเล่านี่ล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
ก็สิได้มาฮอดหลวงปู่กับมาน้ำเล่านี่ล่ะ
ค่ะ จ้า สิกลับแล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เดินทางโชคดีปลอดภัยรอวันที่16เด้อค่ะเด้อ
จ้า
รอวันที่16ไม่เกิน
สิรอน้ำ J Dang คือเก่า
บ่เกิน 10 โมงเช้าอยากให้แต่เช้าแต่เช้าแต่ต้องรอปู่สันเขาก่อนพอปู่สันเขาเพิ่นก็สิให้ให้แล้วเราก็ปล่อยคลิปเลยค่ะ
จ้าจ้า
เนาะ รอก่อนค่ะ แขกมาจากทางใด มาจากทางใดแขกนี่
มาจากไกลอยู่ค่ะ
คำม่วงติค่ะ
อำเภอคำม่วง
คำม่วง
จ้า
แถบๆเฮานี่แขกนี่แม่มาจากไส
มาจากต่างประเทศค่ะ
มาจากประเทศลาว
นี่ดิคอมเมนต์
อันนั้นเขมรค่ะ
จ้า
จ้าแม่ใหญ่แดงหวยนี่ล่ะแม่ใหญ่แดงคนเดิมนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดบารมีนะ
ไปรับพรกับปู่ก่อน
ก็ห้ามไปสมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ที่ดอนตามครูบาอาจารย์รักษา อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฒนติอายุวโนสุขังพลังเอาเฮงๆด้วยๆครับกลับมาเนี่ย แล้ว โชคดีแล้วเราทุกว่างหลานได้ก็เลย
เมื่อหอดบัดสิจบพอดีค่ะท่านผู้ชม อ้าวปูยังยกมือเลย <laughs> เป็นตีเป็นเลขเนี่ย
มาเข้ามาคุณครู
เจ๊แดงก็สิมามอบเงินถวายปู่ค่ะ อันที่ทำตกหล่นเนาะ มีคุณนาย เอ้ย มีนายยศพรมีชัย200 บาท คุณน้ำทิพย์100 บาท อ่านนามสกุลบ่ออก คุณคณิษฐายุพานิชบ่
มาถวาย
200 บาท คุณจิดาภาศรีประภาสเสริฐและครอบครัวพร้อมครอบครัว ศรีประเสริฐ
รถตามมาอยู่
500 บาท คุณสวี เพียเสร็จโอ้ยลายมือ100 บาท ธนกร ธนนิตกุล500 บาท คุณอุไร อำเชิญ500 บาท คุณปวีนาผู้สาม300 บาท โอ้ยกบ่ถึงเนาะค่ะ
รับเราบ่
อ่านเอาชื่อผู้ใด
มีมาบ้านเดิมมาได้เนี่ย
เจ๊แดงจบป.4
นะ
<laughs> ได้อ่านหนังสือไอ้บอกก็วสบ่ถึงเนาะค่ะ มันดูค่ะท่านผู้ชมรายนาม รวมยอด
ว่า
500 1,000 2,000 2,400ค่ะ
เอาไปป่าเลยอย่าไปกินเหล้าแล้ว
2,400 2,400อนุโมทนาสาธุนะคะท่านผู้ชม
บ่กินเหล้ามันจะความรู้
ท่านที่ ร่วมบริจาคเนาะ
ไปโชคดีแล้วได้เราไปหนัก
คนมาหลายๆล้นหลามเลยมั้ย
เยอะนะคะท่านผู้ชมวันนี้
แน่น
เดี๋ยวเผาบ้านไม่กินไหม
วัดแตกเลย กูขอขมากรรมเสร็จแล้ว มาบ่ทัน
กูก็มากกว่า ได้เราไปหาหนักรถ
ยังค่ะเพิ่งมาค่ะ
เดี๋ยวว่าเยี่ยมกรอบทองเนี่ย
หลวงพ่อกลับบ้านแล้วค่ะ
ไปโชคดี สบายดีแล้วเนาะ
ค่ะสบาย
มีหยังกระจังมาเด้อ
ค่ะ
ว่างๆแน่ล่ะค่ะ
มีผีมีวันขึ้นร้ายมาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
คนขับออกไปหมดแล้วแนวใดบ่ดีบ่งามบ่ได้
แต่ว่า มึงไม่หรอกค่ะอาจารย์จะ
หมู่บ้านเนี่ยมันถือใส่หมู่บ้านเนี่ย
ถามเรื่อง สามี
เพิ่นบ่สบาย
เบาตัวเบาตัวป่ะ
เบาค่ะเบา
นอนได้หรอไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
นอนบนพระธาตุเลย
ค่ะปกติเลยค่ะ
เออ บ่า
ค่ะ
ดีแล้วนอนได้ แต่กินนอนบ่ได้มันออกห้อง
ค่ะ
ไปโชคดี
ค่ะ
ครับตังเปิดตังเปิดเปิดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอให้เป็นมงคลนโมพุทธายะกระดอกปัดไปเป็นเดือนราศีบารมีบังเกิดเป็นดีอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขัง พลังลำรวย
สาธุสาธุ
จะไปถามพระอาจารย์อย่างนึงค่ะ พอดีลูกป่วยนะอยู่ดีกัน เขา อยู่ดีๆก็อ้วกออกมาเป็นเลือดเป็นก้อนทั้งหลายตอนนี้อยู่ห้องไอซียูหนักเลือด
ไปหาหมอเขาบ้างเลย
หมอหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ คือจัง เขา
เจ้าอยู่บ้าน
ไปโดนอีหยังมาบ่ที่จัง
เจ้าอยู่บ้านไหนเด้อ
อยู่ศรีบุญเรืองค่ะ
มันอยู่บ้านบ่เลย
ส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะตอนนี้หนัก
เดี๋ยวต้องตรวจโรงพยาบาลก่อนถ้าไม่มีโรคไม่มีภัยค่อยมาหา มันก็ต้องดูตามโรคตามภัยซะก่อน
เพราะว่าเขาวินิจฉัย
ถ้าไม่มีโรคไม่มีภัยเนี่ยแสดงว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
ถ้าหมอตรวจไม่เจอน่ะนะแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะ เดี๋ยวให้หมอไปตรวจเบิ่งก่อนตอนนี้ห้องสรุปว่าอะไรหรอกว่ามันยังคอยก็ว่าอะไร
อืม
เข้าใจวะ
ค่ะ
เอาละโชคดี หรือว่าจะเขาถือของแม่จะไปหาหมอก่อน
ฟังหมอก่อนค่อยมาหาปู่เนาะค่ะ
ฟังหมอซะก่อน
อ๋อจ้ะ
มาหวายเงินไปห้อง
มาถอยเลย
ไปส่งของ
ไปเดี๋ยวจะกล่าวเพิ่นฝ่ายส่งของถวายเงินผู้บริจาคเงินค่ะปู่
ตอนนี้น้ำมัน ของลูกพี่เพิ่นขับรถตู้เพิ่นมีคนขายรถตู้ให้เพิ่นเอาเลขไปถือตามตัวตรงเลย
ค่ะ เพิ่นเลยมอบมาให้บ่
เอาวางใส่ผ่านนี้
ค่ะท่านผู้ชม
ที่
เอาวางใส่ผ่าน
จ้ะ
ปูนะ
เนี่ยมันถือ
เอาสา
ตัวเนี่ยมันถือที่มัน
เช่นกันนะ
ของไผลูก
ขายรถตู้ให้
มันเดือด
สา
คนบุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เลย
อนุโมทนา
เพิ่นฝากมา1,000บ่เดือน
ฝากมา1,000ทางบุรีรัมย์
จ้ะ
กับแป๊วรถตู้
อ๋อ
ศิลาวัน
ก็แก้รถตู้
เอารับพรเด้อ
รับพรน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ้าของเงิน
เอารับพรขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ญาติโยม ที่มาทำบุญทุกท่านทุกคนนั่นแหละ ขออ้างอิงพระรัตนตรัยคุณกุศลคุณงามความดีโปรดจงได้อภิบาล ประทานพรขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายแล้วก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายอุทิศไปให้แก่บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายผู้ล้มหายตายจากไปแล้วให้ได้รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลถ้ามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขและขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปสุดท้ายขอบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งมวล ได้สะท้อนย้อนกลับมาหาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลภูทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
โชคดีทุกคน
อนุโมทนาสาธุ กับแถวรถตู้
โอ้
จากบุรีรัมย์
ขอโชคขอลาภกับปู่ลายเซ็นครับมา
มา ถวายเงิน
ฮะ
หลายรอบแล้วขอลายเซ็นกับปู่
1,000 บาท ทำบุญ
ขอละเสีย
จะกลับบ้านแล้ว ขอลายเซ็นกับปู่ไง
เนาะ
มาหาปู่หลายรอบแล้วไม่ได้กับปู่จักเทื่อเลย
อ๋อ อ๋อ
มาไกลเลย
มันจะเป็นยากอีหยัง
มาจากอุดรครับ
มีสองตัวเนี่ย
ครับ
สี่สองตัว
ก็ต้องลายเซ็นเลยบอกชอบนี่
เส้นเอากระเป๋าไม่เพิ่นเส้นให้เด้
ไอ้เส้น
เซ็นเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เยอะตอนมือพุ่นล่ะ
บ่
ตอนมือยังเอา
ขอบคุณหลายๆครับผมกราบลา
เด้อ
คอย
ก่อนนะครับ
เอาไปเป็นน้ำจิ้มแล้วก่อน
ดูช่องเจ๊แดงคนเดิมเด้อติดตามไว้
โชคดีโชคดี
สาธุ
ได้แล้วมันบ่สวดมนต์ภาวนาเกียร์กี่ห้าง
งานเราบัว
แม่นบ่ค่ะ
นั่น
ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเสริมดวงให้เจ้าของเด้อ นั่งสมาธิเนี่ยมันยังรวย
เสริมอยู่ครับ เสริมอยู่ครับผม
นั่งสมาธิโดนๆเด้อแผ่เมตตาดูๆ
พยายามปฏิบัติอยู่
บ่มีหยังมาปิดมาบังเฮาดอกเฮาบ่เอาซื่อบ่เสียมันได้บ่เอาคันมันเสียมันก็เอาตัวคนไป มันบ่เสียเนาะมันบ่งามมันก็บ่เอาเด้อ มันจะไปเกี่ยวกับงามบ่งามหยัง
<laughs> แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ค่ะ
บ่งามบ่งามกูบ่เอาดอก
งานดีดอก
มันจะไปเกี่ยวกับงาม มันบ่ได้บอกเฮาเด้
เพื่อเพียง
จะไปกระเป๋าไม่ปูเจิมให้บ่
อยากถามนี่คือมีสามีสองคนสิมาชนกันเนาะ
เจ้านี่บ่สองคน
ค่ะ
ผู้นี้ก็สองคือกันเนี่ย
เซี่ยวกันเนาะครู
ผู้นี้ก็ฝรั่งสองคนคือกัน เจ้าก็สองคนพอดีสองสองก็เป็นสี่แล้วมันออกวันนี้นะ
นะ
ดีแล้วมีสองคนนะ
หนูอยากมาชนกันนะ
มันบ่เป็นนักท่านนี่คือเขาเจ้ามาเบิ่งมาแย่ง มาซอย
บุญเนาะ
เทวดามาซอยความหมายนะ
บุญ
เขาเจ้าก็มาดีมาอย่างเนาะ เขาบ่ได้กินหยังเนาะเขาเจ้ามาซอยเขาเนาะ
มีผู้ดูแลดี
มีผู้
เป็นบุญเป็นกรรมกันมาแต่ชาติก่อนเนาะ
อุปถัมภ์เขาเอิ้นดวงอุปถัมภ์
มีอุปถัมภ์มีผู้อุปถัมภ์สองคนก็ดี ถ้าเขาอุปถัมภ์เราทั้งสองคนนะเนาะปูเนาะ
เขาเบิ่งเขาแย่งบ่เป็นหยังดอก ย่างผู้หนึงมากับผู้หนึงไปผู้หนึงไปผู้หนึงมาแค่นี้แหละสวัสดี
เข้าใจเพื่อที่
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
กันมีมาดูแลหาคนก็สิดีเนาะปู
ดีตัวเนาะ
เออดี
โอ้
ถือว่าดีเลย
เอาเขาเจ้ามาดูแล เขาเจ้ามาดูแลเขาเจ้าฮักเขาเจ้าสงสาร
<laughs> อ้าว แม่น บุญเฮาทำรวมกันมาแต่ชาติก่อน
เท่าไหร่ครับเราครู
ฮะ
ครับแล้วค่ะ
ไปโชคดี
กลับแล้ว
มันต้องมีที่ไปที่มาแต่ชาติปางก่อน
บ่น้ำดอกกันนี่บ่น้ำมองจัก ไป
<laughs> เอาคิดในทางที่นั้นเนาะ
บ่คิดครับ
ทางที่สบายใจ
ถวายเงินเราครับปูกลับกันเด้อส่งของเด้อ
จะไปเอากระเป๋าไม่ปูเจิมไปเด้
เดี๋ยวมื้ออื่น
ตอนไหน
<laughs> จะมือใดครับปูมือแรงได้อยู่บ่
เจิมร้านไหนล่ะ
มือแรง
หลายกัน
ก็พ่อๆเก่านั่นล่ะบ่หลายบ่หลายบ่น้อยดอก
เท่าไหร่ล่ะ
60 70ใบ
ประมาณ100
มื้ออื่นเอามาหรอมื้ออื่น
ประมาณ100นี่ล่ะ
มื้ออื่นซะ
มันสิบ่หลายบ่
ถ้ามันเปล่าแล้วมันเจิมหลายเปล่าเจิมไม่หลายเนี่ยคอยเจิมให้เจ้าไว้คือมันเจิมบ่งาม
เจอบ่งามที่มื้อนั้น
มันบ่งาม
ยังว่าอยู่ปูก็
คอยเลี้ยงให้หมู่เจ้าซื้อเด้
จ้านั่นล่ะ
เงียนอยู่
คันเบาๆธรรมดานี่เขียนไปเรื่อยบ่ค่อยมีคนนี่
คนมันหลายเลยปัว
คนหลายที่มื้ออื่นแหมปู
มืออื่นน่ะแห้งสิหลายเลย
มันจัดมือสอง
วันเสาร์อาทิตย์นี่หลายอยู่
แมนมันจัดมือสอง
นั่นแหละ มือแรงนี่ล่ะเอ้า
วันจันทร์ซะ
จัดมือสอง
ยามมื้อเช้า
วันจันทร์วันที่15
วันจันทร์นั่นล่ะเลขคน
พอดี
โอ้
แห่งสิแน่น
ตัวมาไล่
ยวันที่ 15มาจากกรุงเทพอีก
จากนี้ไปหาหลายแน่น
พอดีตัวมาเอาลายเส้นเนาะ พอดี
สิให้อยู่บนมือเลย
วันที่15ว่ามีหรอก
ปุ่นสองซอง
<laughs> ปูสิปล่อยวันที่15นี่บ่คะ
อยากแล้วแต่อารมณ์
น่ะ
หนูสิเปลี่ยนนั่นซองกันได้ปู
ยังไงยัง
เอาซองเป็นซองสกาวเดือน
ช่องสกาวเดือนติดตามเด้อค่ะท่านผู้ชม
เปลี่ยนจากเดือนสกาวไปเป็นอีกซองหนึ่งของสกาวเดือนเสี่ยวเสี่ยวไล่เส้นแท้ฮะ
เอาไม้ปูเจิม เออเหมือนมาเหมือนแรงนี่ละสันปู
ไปเส้นถ้วยเจิมนั่นมาแรกนี่แหละ
เออมาแรงก็เอามาแรงช่วงบ่มีคนล่ะ5 โมง6
มาเหมือน สี่
โมงแรง
ได้เพราะว่าหนูสิมาช่วงหันละ
เออ5 6 โมงแรง
เพราะว่ามืออื่น วันนี้วันพระ
5 โมง 5 โมงเนาะค่ะปู
ได้อยู่เป็นมาปัว
ได้
หนูจะไปเจียมโทรศัพท์ไหมนะมาเจียมโทรศัพท์ไหมนะ
5 โมง สิเข้ามา
แต่คนหลายๆเขาเฮ็ดงานบ่ได้ดอกไปเฝ้าเขียน
จ้ะ 5 โมง
เงียนอยู่
เอาหูดเอาหูดเอารถ
เนี่ยเป็นอะไรวะคอหัวมันดูปัว
ว่า
มันนอนละเมอ
บ่ยังดอก
<laughs> บ่เป็นหยังดอกไปลาปูนะคะ
พ่อ เขาว่า
มันคือจังเจ้า
บอก
<laughs>
มันหุ่นจักบนที่เขาฝันยังมันนำฝันนำเขาจิฝันลายเนี่ยมันจะพยายามมันจะมาเตือนนำมันก็มากวนหัวเขาอะนะปัว
หมด หมดหมด
คุยกันแล้วก็บอกนั่นเอง
ฮะ
5 โมงแรงครับ
แต่5 โมงแรกมาแรงเนาะปู
5 โมงแรง6 โมงแรง
เพราะว่ามื้ออื่นยามมื้อเช้าคนสิหลายพุ่น
ไปรับแขกแล้วก็ 4 โมงเขาจะมาหาอยู่
คนยังบ่ขาดอยู่สวยล่ะ
แม่นอยู่ มันจะมีเวลาคุยกัน
จ้ะ
ไหนก็ได้ครับ
แต่ว่าหันหลายคนมัน
แต่ง
วุ่นวาย
มีดอกไม้หรือบ่คะ ค่ะมีมาแล้วเนาะใส่กันหา
วันนี้วันพระ แต่พอแรกเจอกันปัว
กลับก่อนค่ะ
เอาแบนมานั่นนะ
นี่เอาบอก
แบนมานั่น อันนี้มาได้ยังไง